สถานการณ์ครับขันนะครับตอนนี้ วงสุดท้ายเราจะเป็นไงบ้าง เฮ้ยแล้วใครลงอ่ะเชษ
ไปเช็ดลงทำไมอ่ะ เฮ้ยมีคนบินมีคนบิน
อ๋อเชษมีสกีเชษมีสกีกลับไปกลับไปถอยดิ
เสร็จแล้ว
มีคนยิงมีคนยิงเอาไอ้เชี่ยเชษไอ้เชษสกีมาไอ้เชษสกีมา
เอา
พอพอพอตัวนี้ละหยุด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 อยู่ตรงนี้เลยอยู่นี้เลย ไอ้เหี้ยเจอคนพอดีไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ยตัวนี้มีตัวตัวนี้มีตัว
Adrenaline shot now. The airdrop is coming.
ห้าแปดห้าแปด ตรงนี้มีตัวปูพรมหน่อย
Almost ready.
ไอ้สัตว์แม่งเจอกูพอดีไอ้เหี้ยแม่งมาหลบตรงตรงมุมเขา
มันเหลือตัวเดียวไงมีตัวเดียว
Enemy down. Down.
อุ้ยโดนไอ้เหี้ยล่วงว่ะ
สวยสวยโอเค
ไอ้สัตว์ล่วง
รอ
โอ้ย
เจ้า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 
Using first aid kit now.
โอ้โหเดินวูฟเดินวูฟแม่งหนีเข้าบ้าน
ระวังรอบๆด้วยระวังรอบๆด้วย
ไอ้แอบ
ก็กูไม่มีอาวุธอ่ะ
เหี้ยโอกาสสุดท้ายของชีวิต
ไม่ควรไปเอานะเอ็มมันมาแล้ว
เอาแล้วเก็บมีคนเก็บมีคนเก็บมีคนเก็บ
ต้องเอาก่อนนะต้องเอาก่อน
เฮ้ยเข้าบ้านดีกว่าเร็ว
เก็บไล่สัตว์ได้แล้วยัดมาชิง ก่อน
Adrenaline shot now.
นาลีนาลีนมีเปล่า
ใคร เฮ้ยมันจะมานี่แล้ว เฮ้ยมาอยู่ใกล้กูตัวดิสามคนเลยไม่มาสามคน
นาเข้ามาอยู่บ้านดิบ้านนี้ดิ
มาละ
ซ้ายขบวนทางซ้ายขบวนทางซ้าย
โอเคโอเค มันยังไม่เห็นกูมันยังไม่เห็นกูมันยังไม่เห็นกู
มันอยู่บนหัวนุแล้ว
ยิงไปยิงไป
มันหล่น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 เข้าเลยเข้าชาร์จเลย
ชาร์จเลย ปืนผมแม่งไม่ค่อยดีว่ะ
สุดสวยสุดสวยเก็บเก็บกล่องมันเก็บกล่องมันเก็บกล่องมัน
รวม
โดนไงโดนนักซุ่ม
เก็บกล่องมันเก็บกล่องมันมีอาร์ติกมีเฮียอะไรด้วยลืมเลย
รวมกันไว้รวมกันไว้รวมกันไว้ใจเย็น เช็ค airborne ดีไหม airborne ดีไหม
นะนะเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง airborne อย่าเพิ่ง airborne ขออีกที
เฮ้ยมาเรียก airborne มาเรียก airborne ดูเราละ
โอ้ยมีอีกต้องเป็นสิบตัวเดี๋ยวก็
ขออีกทีขออีกที
ไอ้เหี้ยใครเรียกไอ้นี่วะ
ทิปหายเอ้ย
เฮ้ยเฮียโทษทีโทษที
ไม่เราจะได้ขึ้นไปอยู่ข้างบนไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ทันแล้วมันมันได้เปรียบแล้วมันอยู่ข้างบนมันรอเราแล้ว
มารอเราเลยเฮีย
มึงเสือกพังแอปบอลกูทิ้ง
กูยังมีหมาอยู่ ล่วงหนึ่งเย็ดแค่ยังรอ มา
เฮ้ย mark ให้หน่อย
เฮ้ยน้าน้ามันอยู่บนหัวอยู่บนหัวอยู่บนหัว ไอ้เหี้ย
เจอลูกซองไปไอ้สัตว์
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยดนุ
ช่วยอะไรตอนนี้
นุ
ช่วยอะไรตอนนี้มันช่วยไม่ได้มัน
อยู่ทางขวาทางขวา
ปล่อยเลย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 
ยิง ต้องยิงมันอย่างเดียว
ไม่ได้ เอาให้ได้
เอ้ย สะใจว่ะโคตรสะใจ ไอ้เย้ยต้องงี้ดิวะ
เอาอีก
ลูกซองแม่งได้เรื่องเลยเนี่ยลูกซองท้ายเกมอ่ะ
เยอะเมื่อกี้ถ้าไม่ได้ไปเก็บเก็บอะดรีนาลีนนะเรียบร้อยหล่น
แจ๋ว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 อย่างสะใจตอนนี้
ไอ้เหี้ย